คุณผู้ชมนะครับกำลังรับชมการถ่ายทอดสดจากเพจสกลนครซิตี้นะครับซึ่งเป็นการนำเทียนพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับออกจากโรงทำเทียนนะครับซึ่งที่เห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือเทียนพรรษาแกะสลักขนาดใหญ่ของวัดพระธาตุหนองบัวนะครับสวยงามมาก วันนี้ก็จะเป็นวันรวมเทียนนะครับที่เขาจะนำเทียนพรรษาของแต่ละคุ้มวัดนะครับไปรวมกันที่บริเวณทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็ เดี๋ยวเพจสกลนครซิตี้จะติดตามภาพบรรยากาศแล้วก็นำมาให้คุณผู้ชมได้รับรับชมกันนะครับ
อยากอะไรไม่อยากกอดอยากอะไรไม่อยากกอด
ซึ่งในวันนี้นะครับวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนะครับก็จะเป็นการรวมเทียนที่ทุ่งศรีเมืองอุบลราชธานีและจะมีการแห่เทียนภาคกลางคืนแสดงแสงสีเสียงนะครับเป็นคืนแรกแล้วก็ในวันพรุ่งนี้ครับวันออกพรรษา สิบสี่ กรกฎาคมจะเป็นการแห่เทียนเข้าพรรษาอันยิ่งใหญ่ของชาวอุบลราชธานีตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ แปดโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับ เราชาวสกลนครก็ได้แต่ อ่อนซอนครับพี่น้องครับอ่อนซอนงานบุญประเพณีอ่อนซอนความยิ่งใหญ่ความสวยงามของขบวนเทียนจังหวัดอุบลราชธานีก็สิได้ เอาประสบการณ์นะครับและก็ ปรึกษาผู้ที่จัดงานนะครับเพื่อที่จะไปนำไปปรับปรุงและก็พัฒนาประเพณีแห่ปราสาทผึ้งบ้านเราให้ยิ่งใหญ่แล้วก็ให้มีความน่าสนใจต่อไปนะครับ คนจังหวัดสกลนครก็สามารถเห็นได้คือกันนะครับก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เป็นงานประเพณีของบ้านเฮาเอาสุดยอดครับอุบลราชธานีครับแล้วพบกันที่งานแห่เทียนเย็นนี้ที่ทุ่งศรีเมืองครับผม เพื่อนกระแห่เพื่อนกระเอกันไปทุ่งศรีเมืองแหละบาทนี้ติดตามภาพถ่ายนะครับเดี๋ยวทีมงานสกลนครซิตี้กำลังมาสมทบนะครับวันนี้มากันหลายคนนะครับเดี๋ยวพบกันที่งานแห่เทียนอุบลราชธานีที่ทุ่งศรีเมืองครับ